สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ เปิดอะไรวะเนี่ย วันนี้ผมจะสอนทำให้เน็ตแรงยิ่งขึ้นนะครับ ต้องใช้แอปนะ ตอนแรกก่อน เราต้องคลิกไปว่าคลิกใน Play Store หาโหลดได้ในตาม Play Store เลยนะครับ แต่ขอเวลาแป๊บหนึ่ง พิมพ์ไปว่า H บวก แค่นี้นะครับ กำลังค้นหาอยู่ นี่ครับ เราก็คลิกไปเลยอันแรก แบบเป็นตัว S สีขาวๆนะครับ พื้นหลังมันจะเป็นสีฟ้า คลิกไปเลยครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ พอคลิกแล้วใช่ไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ 1 ล้านคนดาวน์โหลดแล้ว จะเป็นแบบนี้ โอเคครับ คลิกเปิดเลยครับ พอดีผมดาวน์โหลดเสร็จไว้แล้ว ทำให้เน็ตแรงขึ้นได้แอปนี้เลยครับ นี่ครับ พอเข้ามาถึงมันจะเป็นแบบนี้ ให้คลิกตรงกลางเลยนะครับ พอเริ่มทำงานแล้วตรงนี้มันจะขึ้น แล้วก็มันจะหมุนหมุนหมุน อย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ มันจะหมุนรอบตัวเอง ก็แค่นี้ครับ เน็ตของคุณจะแรงขึ้นเป็นกี่เท่าตัวแล้วก็จำไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปได้เลย ไม่มีลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับ ต้องดาวน์โหลดเอาเอง ก็ขออภัยด้วย พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว พอเปิดแล้วมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ตัว S แค่นี้ครับ เน็ตของคุณจะแรงยิ่งขึ้นนะครับ แรงยิ่งขึ้นได้ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ ก็สำหรับวันนี้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe ผมด้วยครับ กดไลค์ บ๊ายบาย